สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็สิพาท่านผู้ชมไปฟังความฝันของ น้องอีกคนหนึ่งเนาะครับ เขากับฝันเมื่อคืนนี้ครับเขาก็มาเว้าสู่ผมฟังเนาะครับตัวผมเองผมก็อยากให้ท่านผู้ชม ได้ฟัง ความฝันของน้องอีกคนที่ว่ามาเว้าให้ผมฟังนี่ พร้อมๆกันเนาะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปฟังพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ ช่วงนี้แถวบ้านครับฝนตกหลายครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เนาะ ไปใดมาใดก็ยากเนาะครับท่านผู้ชมแต่สำหรับตัวผมเองก็พยายาม ที่จะ หาคลิปมาลงให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่ง เนาะครับ แล้วก็ตัวเลขที่แม่นๆเนาะครับมานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชม เนาะครับกับพยายามลงคลิปบ่ให้ขาดเนาะครับ และก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งอยู่ตลอดเวลาเนาะครับ ผมก็ ขอบคุณจากใจครับ และก็ ดีใจหลายครับที่มาเบิ่งและก็เม้นข้อผิดพลาดที่ผม มีเนาะครับแล้วก็บอก แล้วก็แนะนำให้ผมตลอดมาเนาะครับ เดี๋ยวเราไปฟังความฝันพร้อมๆกันเนาะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาฟังความฝันของน้องอีกคนหนึ่งเนาะครับที่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ครับ เพิ่นก็สิเว้าความฝันให้กับท่าน ผู้ชมฟังเนาะครับเดี๋ยวเรามาฟังความฝันพร้อมๆกันเนาะครับท่านผู้ชมครับ เป็นจังไดเนาะฝันเมื่อคืนฝันดีบ่
ฝันดีอยู่จ้า ไปฝันว่าได้จับปลาไหล
เว้าแฮงๆแด่ให้ท่านผู้ชมได้ยินนำ
ฝันว่าได้จับปลาไหล ไปหน้าไหมไปอันเบิ่งน้ำเบิ่งหยังนะฝันหน้าความฝันมันนะ
อืม
ไปหน้าแล้วก็ ไปเห็นหูปลาไหลอยู่สองหูอยู่ข้างกันแท่หน้านะ
อืม
ไปเห็นหูอยู่สองหูแล้วก็เอามือหนึ่งหันจกเข้าไปในหูหนึ่ง
อืม
แต่มันออกมาอีกหูหนึ่งอีกมือหนึ่งเขาก็จกไปจับได้ปลาไหลตัวหนึ่งก็ยกออกมาแหมได้ปลาไหลตัวบักใหญ่หนึ่ง
อืม
ก็ตกใจว่ามันคือใหญ่แท้ปลาไหลตัวนั้นใหญ่คักอีหลี
อืม
เออ
ฝันแบบนี้สิมีโชคเด้นี่
คอยว่าอยู่อ่านไปเบิ่งในทำนายฝันเขาก็ว่าสิมีโชคสิมีลาภสิได้เงินคือสิถูกหวยนี่ล่ะข้อยคิดว่างวดนี้ก็คือสิถูกหวย
อืม บ่แน่เด้เนาะ
บัดนี้ข้อยก็ไปเบิ่งในตำรามันได้01 17 47 57
01 17 47แล้วก็57บ่
39
39ในตำราความฝัน
แม่น
อืม
เขียนให้เบิ่งแหน่ตัวใดแหน่
เออเขียนให้ท่านผู้ชมเบิ่งดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเอาว่างเอาว่างดีๆเดี๋ยวให้เพิ่นเห็นนำ
ศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว เอาออกดีๆก่อนให้ท่านผู้ชมนี่เขียนจังซี่เออ อ่ะ
01
บ่เขียนจังซี่เออเอาเจ้าเขียนหน่อยเพิ่นสิถ่าย
ข่อยไปทางนี้บ่ซั่นน่ะ
เออเออเอา
01
เออเด้อ
39 47 57นี่ละ
01394757
อ๋อนี่
แมน
นี่คือที่เปิดตำรามา
แมนอันนี้คือที่เปิดตำราเบิ่ง
อืม
ท่าน
ฝันจังซี่
ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เลขความฝันของน้องสาวครับ ที่ว่าเพิ่นฝันว่าจับปลาไหลเนาะครับ
แต่ไปถาม
ได้บักหลาย
อันแต่คอยไปถามผู้เฒ่า อันให้เบิ่งให้แปลให้เขาก็ว่า47 เออ47
อืม
01มันก็คือกันนะข่อยก็เลย ว่าสิซื้อหลายๆแหน่ <laughs> มันห้ามันซื้อก็ห้ามันหมาน
เอา เลขความฝันเจ้าของก็ต้องซื้ออยู่แล้วเนาะ
เอาจับได้ปลาไหลตัวบักใหญ่หนึงเนาะข่อยก็ว่ามันก็สิดีตัวเนาะ
คนเฒ่าคนแก่เพิ่นก็ว่า
เนาะแต่ว่า
เออ
ถ้าฝันเห็นจับปลาแถวบ้านเรามันก็
มีโชคเด้
เออ
ถือว่าถูกหวยอยู่แล้วเนาะ
แต่ก็บ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อใดแต่ปลาไหลนี่ก็เป็นตาย้านได้ตัวบักใหญ่หนึ่งดำขิมมิม
อืมฝันช่วงไหน
ฝันไกลสิแจ้งแล้วล่ะ
เมื่อคืนวันพระด้วยเนาะ
บ่ เมื่อคืนวันพระนำล่ะ
เออ
ฝัน
ฝัน
นอนอยู่บ้านหลังใดหลังพุ่นบ่
หลังพุ่นละ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่51หลังพุ่นละ
51เอาเขียนใจผู้ชมนำเด้อ
เออ อันนี้บ้านเลขที่เด้อ
กับอายุ ของเจ้านำเด้อ
อันนี้บ้านเลขที่51
51
อายุข่อย33นี่ อายุข่อยนั้น33บ้านเลขที่ข่อยนั้น51
อืม นี่ท่านผู้ชมครับ
จักสิแปลว่าจังใดท่านผู้ชมก็แปลให้เบิ่งนำแหน่
นี่
เออ
อืมแล้วก็สิแปลได้จั่งใดแน่น่ะ
ว่าสิแปลได้จังใด
ท่านผู้ชมครับไอ้ความฝันแบบนี้ถ้าตีผู้ใดตีความฝันเก่งๆก็เม่นมาบอกได้เด้อครับ เพื่อ เลขที่ว่าให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่มันอาจสิบ่ถูกก็ได้ครับ
แต่อันทางกันแท้หน้ามันก็สิมันก็มีหูสองหูแหมหูสองหูจังซี่
ฮู้สองฮู้
อืม
เออหูสองหู
เออ
จกไปฮู้นี่
สองหู จกมือหนึ่งข่อยจกไปมือหูฟังพี่แต่มันบ่ออก
เออ
แล้วอีกมือมันสิออกมามันออกมาอีกหูหนึ่งข่อยก็เลยเอามือข่อยกำได้ตัวหนึ่งจับออกมาเออ
ฝั่งขวาบ่จับฝั่งขวาได้
จังสั่นล่ะเออ
ได้บักหลายเลยว่าเถอะ
บ่ตัวเดียวตัวบักใหญ่หนึ่ง จับได้ตัวหนึ่งตัวบักใหญ่หนึ่งแต่มันมีหูอยู่สองหู
อ๋อ อืม
นั่นล่ะ
จับปลาไหลตัวใหญ่
เออแต่ปลาไหลได้ตัวหนึ่งแต่จับสองมือนี่ล่ะมือหนึ่งน่ะ
ล่วง
จกเข้าไป
เออ
อีกหูหนึ่งมันบ่มีแต่มันออกมาอีกหูหนึ่ง
เออฝันแปลกแน่นี่เจ้านี่ก็ฝันแปลกเนาะ
เออ เออ นั่นล่ะ
หรือว่าสิมีโชคเด้นี่ ได้ฝันเห็นงูจับได้จับงูพร้อมนี่ นี่ครับ 01394757ครับ
นี่คือที่เราเบิ่งตำรามา
แม่นแม่นอันนี้คือเลขที่เบิ่งตำราส่วน51นี่คือเลขที่บ้านที่น้องเพิ่นไปนอนอยู่ครับแล้วก็ฝันครับบ้านเลขที่51ครับ แล้วก็33นี่คืออายุของน้องคนนี้ครับ
แม่นอายุเจ้าของนี่ล่ะ
เพิ่นอายุ33ปีครับท่านผู้ชม
ก็บ่รู้ว่าเราสิ
ก็
ทายหวยผิดหรือถูกเนาะแต่นี่คือเราไปเปิดตำรา
อืม
อัน
มาว่าจั่ง
ครับ
นี้เปิดเบิ่งในตำราหั่นนะบ่ฮู้ว่าสิไปจังใดก็เลยไปลองเปิดเบิ่งว่ามันสิฝันดีบ่
ซี้
ไอ้ส่วน4 47กับ57นี่คนแก่ตีให้บ่
แม่น อัน01กับ47นี่ล่ะเขาไปให้
แต่ว่า
มันก็ตรงกับเลขอันนี้นะเลขในตำราหั่นนะ
บางคนเขาบอกว่าถ้าจับปลาแต่ไม่ระบุว่าปลาอะไรเนาะ
อืม
อืม
ถ้าจับปลามันจะเป็น7818เขาว่าอย่างเงี้ย
อืม
7818บ่
เออ
แม่นอยู่ป้ามันก็สิว่า8เนาะ
ถ้าว่าเออปลาก็8จับก็
อันนี้ปลาไหลมันก็
7 78
78
ปลาไหลมันก็สิคืองูเด้ล่ะ งูก็งูน้อยก็เป็น7ได้บ่
บ่น้อยเด้อเราว่าตัวใหญ่
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
อืม
อืมกำมือจังซี่เลยล่ะ
เพราะมันคืองูเด้ปลาไหลก็ได้
จะส่วนมากแต่ว่าถ้าจับปลาเฉยๆส่วนมากก็จะว่า
อืม
เลข
78เนาะ
อืม
แต่นี่บ่ทันได้ลงเห็นเนาะ78ก็ได้เอาเขียนลงให้ท่านผู้ชมนำอีกได้สั่นตัวหนึงเพื่อมันมา
จับปลาซื่อๆกับ 78เนาะ
อืม
อืม78 เขียนงวดวันที่ได้วันที่
อืม มันสิจะได้เหรอ
1ตุลาคม
วันที่1
/10
/10
ทับ10
/64
ทับ 64เออนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
/64 นี่
นี่ครับกับเบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ อันนี้ก็เป็นความฝันของน้องครับ น้องสาว ที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับ
ก็ว่ามันสิมาน
ครับเพื่อตัวเลขที่ลงไปนี่มันอาจสิมาอาจสิโดน ครับท่านผู้ชม กับพิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมครับ ฝันดูบ่เดี๋ยวถามสอบถามน้องสาวอีกก่อนครับ ตั้ง
ฝันบ่ค่อยดูปานใดดอก
ครับ
อืม
อันนี้ น้องสาวเพิ่นก็เพิ่งมาจากศรีสะเกษได้ครับท่านผู้ชม
เออ นี่เราให้เราฟังแหน่งวดก่อนนั่นเราฝันเฮาบ่ได้มาเฮ็ดความ
งวด79นั่นข่อยเมื่อไปฉีดวัคซีนอยู่พู้นข่อย
อ่ะ
เออเอา
มางานศพยายทวดล่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าข่อยนอนอยู่พี่ข่อยบอกให้ยายทวดมาหาข่อยเราก็บ่มาหาจักเทื่อ
อืมอืมอืม
แล้วบัดทีนี้ข่อยเมื่อบ้านไปพู้นไปนอนอยู่คืนหนึ่งนอนอยู่คืนหนึ่งข่อยก็ฝันเห็นยายทวดยายทวดแล้วมาสะกิดตีมือข่อยจังซี่ล่ะแล้วว่า79เด้อแล้วว่าแล้วบอกข่อยซ้ำนี่แล้วเราก็ไปเลย
อืม
บ่มีอีหยังอีก
แต่
อ๋องวดที่ออก79ตรงๆ
ใช่
เออแม่น
เลยเนาะ
แต่เราบ่ได้อยู่นี่ก็เลยบ่ได้เว้าสู่แต่เรา
อัน
อืม
ฟัง
อันนั้นก็
ข่อยไปฉีดวัคซีน
อันนั้นคือฝันครั้งแรกเนาะ
จ้า
อันนี้ฝันรอบที่สองเนาะ
จ้าอันนี้วันรอบที่สองอันนั้นฝันเทื่อแรกเลยอันนั้นน่ะ
รอบนั้นเต็มๆเลยเนาะ
แต่รอบนั้นเพิ่
แม่น
79
นบอกแค่ตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวไปสะกิดบอกเลยตัวเดียวเลย 79 แล้วว่า
แต่อันเนี้ย แต่เรานี่ฝันเห็นปลาไหลเนาะ
อืม
ท่านผู้ชมครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะครับ เป็นความเชื่อความส่วนบุคคลเด้อ ถ้าผู้ใดมักก็จัดเลยครับท่านผู้ชม ครับ ตอนนี้ฝนก็ตกพอดีครับ นี่ตกบ่อยู่บ่หยุดจักเที่ยครับ เบิดมือครับ ครับ นี่ครับน้องสาวเพิ่นก็มาบอกแล้วครับให้โชคเรียบร้อยแล้วเนาะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับตัวเลขครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เขามารับชมเนาะครับโชคดีมันๆครับ สมปรารถนาทุกๆคนเด้อครับงวดของวันที่1ตุลาคมพศ2564นี่ครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุขอให้มาขอให้โดนเด้อครับ ตรงๆปังๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับก็ขอบคุณน้องสาวหลายๆเนาะครับที่ว่ามาให้แนวทางเนาะครับ ขอให้ โชคดีมันๆทุกคนเด้อครับ ที่มารับชมครับ สวัสดีครับ